นะครับเจ๊ตุ้ยกำลังตำส้มตำอยู่
เจ๊ตุ้ยเรียกเจ๊ตุ้ยเลย
ดูใส่มะนาวนะฮะนี่ส้มตำครกหนึ่งใส่มะนาวขนาดนี้ อันนี้ผักบุ้งเอาไว้กินกับส้มตำนะครับ
เรานะครับ เมนู
โหดู skill เออใช่เนี่ยเห็นปะ
นี่ เชฟกระทะหมีครับ
ดูแล้ว
ผมว่า สมัครแก๊ปแล้วให้เขามารับเอาข้างรั้วนี่ดีกว่า
เออ
สวัสดิการพนักงาน
ถ่ายรูปนี้แล้วเปิดแล้วแล้วเปิดแก๊ปเลยเปิด
สุดยอด
นิ่งนะ
ไฟมัน กระทะมันหนามันร้อนช้าพี่ต้องเป็นคนผัด
ไม่เอาให้หมีผัด
เพราะว่าพี่หมีไม่ผัด
ผัดไม่เอา ต้องเชฟหมีเท่านั้น
ผัดผักบุ้งกับพี่ต้องเป็นคน
ถ่ายแล้ว
อันนี้ก็เป็นไข่เจียวนะจ๊ะไข่เจียวกรอบๆอันนี้จะกรอบมากเลย ประชาชนประชาชียืนให้กำลังใจกันเต็มเลยค่ะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ
อะไรวะ
เชฟ
เอาอะไรอีกน้ำตาลเหรอ
เชฟ เชฟหมีดีกว่า
เอาอะไรอีก
น้ำตาลน้ำตาล
ฉับ เออนั่นแหละ หัวกูมันเหม็น
เหี้ยเอามัน
อ่า
โยนยากสาย